สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับคุณครูปรียารัตน์บุญรักษ์นะคะ ในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้เรามาเรียนเรื่องบทบาทหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในวันอังคารที่ 10 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 ค่ะ พร้อมแล้วเรามาเรียนกันเลยนะคะ นักเรียนคะ เรามาดูองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กับการบริการสาธารณภัยนะคะ เป็นการทบทวนนะคะ ในเรื่องของมีสถานที่ราชการคอยให้บริการแก่ประชาชน มีหน่วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย มีสถานพยาบาลนะคะ มีสถานที่คอยดูแลสะดวกสบายนะคะ มีถนนหนทางนะ แล้วก็มีสถานที่พักผ่อนหย่อนใจค่ะ
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 พบกับครูนกสุรพีอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เรายังอยู่กันที่เรื่องขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสำหรับวันนี้จะเป็นเรื่องของบทบาทหน้าที่และความสำคัญค่ะ ไปกันเลย มาดูอำนาจหน้าที่และความสำคัญของการปกครองส่วนท้องถิ่นกันนะคะ อำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 1. บำรุงรักษาศิลปะจารีตประเพณีภูมิปัญญาท้องถิ่น หรือวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่น 2. จัดการศึกษาอบรมให้แก่ประชาชนในท้องถิ่น 3. จัดการฝึกอาชีพให้แก่ประชาชนตามความเหมาะสมและความต้องการของท้องถิ่น 4. รักษาความสะอาดเรียบร้อยในท้องถิ่น อย่างเช่นช่างตัดผมที่มาตัดผมให้เราฟรีในโรงเรียนนะคะ พี่ๆเหล่านี้ก็คือนักเรียนที่ฝึกตัดผมจากศูนย์ฝึกอาชีพของกรุงเทพมหานครก็คือท้องถิ่นของพวกเราค่ะ 5. ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในท้องถิ่น 6. ป้องกันและระงับโรคติดต่อในท้องถิ่น 7. ส่งเสริมและรักษาคุณภาพของสิ่งแวดล้อม อย่างเช่น เจ้าหน้าที่ดับเพลิง รถดับเพลิง เจ้าหน้าที่ที่คอยมาช่วยกำจัดลูกน้ำยุงลายในชุมชนค่ะ มาดูความสำคัญขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกันนะคะ การปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นพื้นฐานสำคัญของการปกครองระบอบประชาธิปไตย เนื่องจากเปิดโอกาสให้ประชาชนได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการท้องถิ่นของตนเอง เพื่อให้เกิดความสะดวกรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ สามารถสรุปได้ดังนี้ค่ะ 1. แบ่งเบาภาระหน้าที่และความรับผิดชอบของรัฐบาล 2. ตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนในท้องถิ่นได้มากกว่ารัฐบาล เพราะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอยู่ใกล้ชิดกับประชาชนมากกว่ารัฐบาล จึงย่อมสามารถที่จะแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในแต่ละท้องถิ่นได้ทันต่อเหตุการณ์และตรงกับความเป็นจริง 3. ประชาชนได้รับบริการที่รวดเร็วขึ้น โดยไม่ต้องเดินทางไปไกลและเสียค่าใช้จ่ายที่มากขึ้น อย่างเช่น ท้องถิ่นสามารถที่จะสร้างถนนเข้าสู่พื้นที่ที่ตนเองต้องการได้ 4. เป็นแหล่งฝึกฝนการเรียนรู้ด้านประชาธิปไตยให้แก่ประชาชนในท้องถิ่น 5. ประชาชนสามารถเข้าไปมีส่วนร่วมในการบริหารงาน เพื่อพัฒนาท้องถิ่น ซึ่งจะส่งผลให้ท้องถิ่นเจริญเติบโต และมีการพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว 6. การบำรุงรักษาศิลปะ จารีต ประเพณี ภูมิปัญญาท้องถิ่น หรือวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่น เป็นไปอย่างถูกต้อง สอดคล้องกับความต้องการของประชาชนในท้องถิ่น ยกตัวอย่างนะคะ ท้องถิ่นสามารถจัดการประชุมประชาคม เพื่อระดมความคิดในการพัฒนาท้องถิ่นของตนเองได้ค่ะ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นอกจากจะดูแลความเป็นอยู่ของประชาชนในท้องถิ่นแล้ว ยังจัดบริการสาธารณประโยชน์ เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนในชุมชนด้วยนะคะ เช่น ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เด็กทุกคนมีสิทธิที่จะได้รับการอบรมเลี้ยงดูและส่งเสริมพัฒนาการ ตลอดจนการเรียนรู้อย่างเหมาะสม เพราะเด็กเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญต่อการพัฒนาประเทศในอนาคต ดังนั้น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จึงมีหน้าที่ที่จะต้องดูแลและพัฒนาเด็กให้มีความพร้อมทั้งด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์สังคม และสติปัญญา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแต่ละแห่ง มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของตนเอง โดยแต่ละศูนย์มีกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาการของเด็กหลายประการดังนี้ค่ะ 1. ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์จากการทำกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมศิลปะ การวาดภาพ การประดิษฐ์ของเล่นจากเศษวัสดุเหลือใช้ 2. ส่งเสริมค่านิยมที่ดีงาม เช่น ความซื่อสัตย์สุจริต ความขยันหมั่นเพียร ความรับผิดชอบ การเคารพผู้อาวุโส ความกตัญญูกตเวที ความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ 3. สืบสานวัฒนธรรมประเพณีและภูมิปัญญาไทย เช่น การเล่นขี่ม้าก้านกล้วย การทำเครื่องจักสาน และในภาพน้องๆเขากำลังเล่นอะไรกันคะ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ย เราเคยเล่นไหมแบบนี้ ค่ะ ข้อที่ 4 ส่งเสริมประชาธิปไตย เช่น ความมีระเบียบวินัย ความสามัคคี ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ 5. ส่งเสริมสุขภาพ เช่น กิจกรรมกายบริหาร กิจกรรมเข้าจังหวะ การเล่นตามอัธยาศัยในสนามเด็กเล่น ศูนย์ฝึกอาชีพ เป็นหน่วยงานที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัดตั้งขึ้น เพื่อให้เป็นแหล่งการเรียนรู้เกี่ยวกับอาชีพ การสร้างอาชีพเสริมเพื่อเพิ่มรายได้ให้แก่ประชาชน การสร้างงานให้แก่ประชาชน การฝึกทักษะเกี่ยวกับอาชีพ เป้าหมายสำคัญของศูนย์ฝึกอาชีพคือ เพื่อให้ประชาชนที่ผ่านการฝึกอบรมจากศูนย์ มีอาชีพหลักหรืออาชีพเสริม มีรายได้สามารถเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้ และเป็นพลเมืองดีของสังคมค่ะ บริการสาธารณะต่างๆ เพื่อประโยชน์ของประชาชนในท้องถิ่น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีบริการต่างๆ ที่ก่อให้เกิดประโยชน์แก่ท้องถิ่น เช่น การกำจัดขยะมูลฝอยและสิ่งปฏิกูล การสร้างห้องสมุดชุมชน เพื่อให้คนในท้องถิ่นเข้ามาใช้บริการ การสร้างสวนสาธารณะและสนามกีฬาในชุมชน เป็นต้นค่ะ
นักเรียนคะหลังจากที่เราได้ชมวิดีโอไปแล้วนะคะในเรื่องของบทบาทหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นักเรียนคงพอเข้าใจกันบ้างแล้วทีนี้เรามีภาระงานที่เราจะต้องทำกันนะคะคำชี้แจงให้นักเรียนบันทึกบทบาทหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่นักเรียนรู้จักมาอย่างน้อย 5 ข้อ นักเรียนคะทำลงสมุดสังคมนะคะ ตรงวันอังคารที่ 10 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 ชั่วโมงนี้ ครูสั่งงานมีงานนะคะ ชั่วโมงหน้าเจอกันใหม่นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะนักเรียน